เสถียรดีไหม
แหลกอยู่นะ เอาปุ่มยิงมาไหมปุ่มยิงมา
โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวนะครับ แท็บเล็ตตัว ชัวดัมนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบ แรม สิบหก นะครับ รอม หนึ่งเทราไบต์นะครับ จาก TikTok นะครับ เห็นเขารีวิวกันก็เลยสั่งซื้อมาไว้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกชายนะครับ เขาชอบเล่น Free Fire ก็เลยจะเอาเกม Free Fire ลงไว้ในแท็บเล็ตแล้วก็ไว้ให้เขาเล่นนะครับ ว่า รุ่นเนี้ยนะครับ จะตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็ ใช้ระบบ Wi-Fi นะครับ ในการเล่น อ่ะ ก็ถือว่าโหลดค่อนข้างเร็ว ดีไซน์ครับ มาทดสอบลองดูซิ
เอาผู้เริ่มต้นหรือว่าบันเอาปานกลางเดี๋ยวเอาปานกลางกัน ไม่เอาไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเล่นไฟในคอมเหรอ
เสถียรดีไหม
เสถียรเสถียรอยู่เสถียรอยู่แต่ว่าหน้าจอมันนี่ โอ้โหโอ้โห แหลกอยู่นะ เอาปุ่มยิงมาไหมปุ่มยิงมา โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ กดแล้ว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 
อ่ะ โอเค พอ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอพาทุกท่านมารีวิวในส่วนที่ อ่า ใครนะครับ ที่อยากจะได้แท็บเล็ตไปให้ลูกหลานเล่นนะครับ ก็สำหรับแท็บเล็ตตัวที่ผมได้รีวิวไปตั้งแต่
Free Fire
อี พี ที่แล้วนะครับ มันสามารถเล่นเกม Free Fire ได้ลื่นไหลไหมนะครับ นี่ผมพา
อืมไม่ชอบชุดเนี้ยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เนี่ย จะกินเค้กอยู่ อืม
ท่านมาดู
โอ้โห โอ้โห
ก็ความเร็วความช้าก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เรา ใช้ปล่อยให้กับตัวแท็บเล็ตด้วยนะครับ
อ้าว เริ่มเริ่มเกมเริ่มซะแล้ว
อ่า นี่
ลงเครื่องปุ๊บปรับปุ่มให้เร็วที่สุด
ก็ ก็อาจจะมี
ลงเครื่องปุ๊บปรับ
อ่าเขาเรียกว่า
ปุ่มให้เร็วที่ทำที่ทำได้
กระตุกนิดนึงนะครับ เนื่องจากเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตซิมนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยแรงเท่ากับ
พุ่งลง
Wi-Fi
แต่ว่าก็แรงอยู่นะ นี่ไงแรงอยู่ดิแรงอยู่แรงอยู่
อืม
นี่แรงอยู่แรงอยู่
ก็สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมก็ ก็ถือว่าลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลอยู่ เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟิก กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ปืนปืน
นี่
ไม่มีคน
อันนี้เราไม่ค่อยถนัดในเรื่องพวกนี้นะครับก็
เอ้ยมีคนมีคนตรงนี้มีคน
ขอให้ลูกชายเป็นคนเล่นแล้วก็รีวิวแล้วกันนะ
มีโดด มีคนโดดตรงนี้
ยิงหัวไปแล้วหนึ่ง สอง
ตรงนี้มีคนอีก ใช่ไหมจากอะไร
อะไรเขียวๆนั่น
เขียวไหนเขียว ตรงไหน
อ่ะ ก็ถือว่า
อ๋อคน
นะครับ ก็ถือว่าการที่จะเอามาเรียนมาเล่นเกมแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ กราฟิกก็ถือว่าโอเค แล้วก็ในส่วนของตัวความลื่นไหลนะครับ ในการเล่นก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้
มันก็ไปขับรถนะ
The crazy kids, we are the, we are the crazy people. I see you in the club showing cash of love, ain't tripping on them, them, them that be hating, catch a dub, chucking deuces. Y'all hating's useless, it's such a nuisance. Y'all chickens keep your two cents and keep your dollars, keep your loot. I'm fresher than that Gucci. Them boys, they want my coochie.
อันนี้คือ อะไรตอไม้ที่โดนตัด
I say no, I'm no coochie. Yo, homegirl hating, I say,
แล้ว ทำไมข้างบนทำไมไม่มีอ่ะ
ยังไม่ว่า
start that rock up and you wanna party with us, 'cause we crazy,
ทำไมต้องวาดตอไม้ก่อนนะลูก
มันแบบข้างบนมันวาดยากมันสีเขียวแล้วก็รายละเอียดเยอะ แต่ว่าข้างล่างก็รายละเอียดเยอะเหมือนกันทำข้างล่างจะดีกว่า
อือฮึ อนาคตเด็กศิลป์